เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการปลูกหญ้ามาเลนะครับ หาอย่าง วิธีการปลูกไม่ยากนะครับ เราจะปลูกในระยะห่าง สิบคูณสิบเซนติเมตรโดยประมาณนะครับ วิธีการปลูกก็ นี่ครับ ง่ายมากครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งต้นให้ตรงนะครับ นอนได้เลยครับ ขุดถมขุดถมอย่างนี้ได้เลยครับ โดยประมาณก็ห่างกันสิบเซนติเมตร สิบเซนติเมตร เพื่อความเจริญเติบโตที่ดีของหญ้านะครับ จะไม่ชิดกันเกินไปแล้วก็ จะขยาย กอได้เร็วนะครับ วิธีการปลูกก็จะประมาณขนาดนี้ ไม่ยากครับ ปลูกได้เร็วมากครับ อ่า หนึ่งร้อยต้นก็จะ ได้ หนึ่งตารางเมตรนะครับ ไม่ยากเลยครับ ปลูกง่ายๆกันแบบนี้เลยครับ ขอให้มีดิน กบรากน้องก็พอ รอดครับ เราจะคัดหญ้าที่ต้นสูง แล้วก็ มีความสมบูรณ์ ให้กับลูกค้านะครับ เนี่ยครับ จะยาวๆแบบนี้เลย จะเป็นต้นสวยๆแบบนี้เลย ครับ นี่ครับ เพราะพวกนี้ครับมันพร้อมที่จะเลื้อย คลุมดิน สูงอยู่แล้วครับ แล้วทีนี้ ยอดเขาจะ ไม่ชี้ขึ้นมาครับ มันจะโน้มลงมากับดินพื้นดินอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ขยายไปทั่วเหมือนนี่ตัวอย่าง ด้านหลังนี่นะครับ ที่เราปลูกเอาไว้ นี่ก็ไม่เกินอีกสิบห้าวันครับ ได้เห็นทุ่งหญ้าสวยๆแน่ ปลูกกันง่ายๆเลยครับ ไม่ยาก นี่ครับเสร็จ อีกสิบห้าวันสวยครับผม